ในที่สุดก็ถึงเวลาไทยอาจได้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซีย เปิดเบื้องลึกดีลป้องกันภัยทางอากาศสะเทือนอาเซียนจุดเริ่มต้นของข่าวลือไทยกับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ระบบป้องกันภัยที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่วทั้งวงการความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซียที่อาจถูกส่งมอบให้ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ความลับที่เคยเป็นเพียงกระแสเงียบๆในแวดวงการทหารกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่โลกกำลังจับตามอง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph คือระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยไกลที่ขึ้นชื่อ นาอวาเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุด ในโลกถูกพัฒนาโดยรัสเซียเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศทุกรูปแบบทั้งเครื่องบินรบระดับสูงขีปนาวุธร่อนไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธนิวเคลียร์ แต่คำถามคือทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นผู้เล่นใหม่ ที่อาจได้รับอาวุธระดับนี้ ทำไมต้อง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จุดเปลี่ยนของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพไทย เน้นการปรับปรุงขีดความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ซึ่งรวมถึงการป้องกันน่านฟ้าและพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองเพราะสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรและยิงสกัดได้ไกลสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตรพร้อมรองรับการโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมกันการได้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จะเท่ากับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันประเทศของไทยโดยสิ้นเชิงและยังส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยพร้อมรับมือกับ ภัยคุกคามทุกระดับแบบไม่ยอมถอยความร่วมมือไทยรัสเซียมากกว่าการซื้อขายอาวุธแม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทยหรือกระทรวงกลาโหมแต่ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าววงในหลายแห่งชี้ให้เห็นถึงความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศระหว่างไทยและรัสเซียที่กำลังขยายตัวขึ้นเรื่อยๆในปีที่ผ่านมามีรายงานการประชุมลับระหว่างผู้แทนกองทัพไทยและบริษัทโรสโบโรนิกซ์พอร์ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่ควบคุมการส่งออกอาวุธของรัสเซียรวมถึงการเดินทางไปเยือนฐานทัพและศูนย์ทดลองระบบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ที่กรุงมอสโกของคณะจักรไทย นี่อาจเป็นสัญญาณว่าการเจรจาเกี่ยวกับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริงอีกต่อไป มหาอำนาจโลกจับตาสหรัฐและพันธมิตรจะยอมได้หรือไม่ หากไทยตัดสินใจซื้อ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จริงนั่นหมายความว่าไทยจะก้าวข้ามเส้นบางๆที่อาจสร้างความไม่พอใจ ให้กับสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรทางทหารระดับแนวหน้าของไทยมาตั้งแต่สงครามเย็นเราจะเห็นตัวอย่างได้จากกรณีของตุรกีที่เมื่อรับมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซียก็ถูกสหรัฐตัดออกจากโครงการเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า และถูกคว่ำบาตรในบางด้านคำถามสำคัญคือไทยพร้อมจะรับแรงกดดันจากมหาอำนาจหรือไม่ หรือไทยกำลังวางหมากในเกมทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าที่เราคิดวิเคราะห์มุมมองเทคโนโลยี เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ดีกว่าอะไรที่ไทยมีอยู่ ปัจจุบันไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ ในระดับหนึ่งเช่นระบบเรดาร์สามมิติระบบยิงจรวดพื้นสู่อากาศระยะสั้นและขีปนาวุธนำวิถีจากจีนและอเมริกาแต่ยังไม่มีระบบใดที่สามารถเปรียบเทียบกับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ได้ทั้งในแง่ของพิสัยความแม่นยำและความสามารถในการจัดการเป้าหมายจำนวนมากในเวลาเดียวกันหากไทยมี เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ครบระบบจะสามารถสร้างโดมป้องกันภัยที่ครอบคลุมทั้งสนามบินฐานทัพ และเมืองยุทธศาสตร์อย่างกรุงเทพอุบลราชธานีหรือชายแดนใต้ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสำคัญในกรณีเกิดความขัดแย้ง สถานการณ์อาเซียนเปลี่ยนประเทศเพื่อนบ้านพร้อมตอบโต้หรือไม่การที่ไทยได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อาจทำให้ดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญเพราะขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดในอาเซียนที่มีระบบป้องกันภัยระดับเดียวกันนี้ เวียดนามมีเพียง เอส สามศูนย์ศูนย์ รุ่นเก่ามาเลเซียและอินโดนีเซียใช้ระบบตะวันตกที่มีพิสัยจำกัด ขณะที่ฟิลิปปินส์ยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นของการพัฒนาระบบป้องกันภัย การที่ไทยได้ครอบครองระบบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จะทำให้ไทยกลายเป็นผู้นำด้านป้องกันภัยทางอากาศในอาเซียนและอาจผลักดันให้เกิดการแข่งขันทางทหารรอบใหม่ในภูมิภาค บทสรุป เอส สี่ศูนย์ศูนย์ กับอนาคตของยุทธศาสตร์ไทย แม้จนถึงวันนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไทย จะได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จริงในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่แต่สิ่งที่แน่ชัดคือความร่วมมือระหว่างไทยและรัสเซียกำลังลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆและการเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์กำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หากดีนี้เป็นความจริงมันจะไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธแต่คือการเปลี่ยนทิศทางของประเทศไทย ทั้งในเชิงการเมืองความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจส่งผลกระทบไปถึงระดับภูมิภาคและระดับโลก และนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่คนไทยต้องรู้เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศที่เราคาดไม่ถึง